แฟนคลับจ้องซื้อลอตเตอรี่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลัง นุ่นรมิดา ทำบุญใหญ่ไถ่ชีวิตกระบือเจ็ดตัว หวังเลขเด็ดยอดเงินทำบุญจะให้โชคในงวดนี้ ใกล้เข้ามาอีกงวดแล้วกับกิจกรรมหลักที่นักเสี่ยงดวงต่างตั้งตารอคอยกับวันหวยออกวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงวดนี้ก็ไม่พลาดที่เหล่านักเสี่ยงโชคนั้นจะควานหาเลขเด็ดงวดนี้ หนึ่งหกเจ็ดหกหก จากกูรูใบ้หวยคนดังอย่างแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์เจนุกบารมีมหาเฮงดุยพระรันหวยเนนน้อย คนไทยบ้านหวยกุยซอกราวหวยเดลินิวส์หวยไทยรัฐหรือหวยดาราหวยนักร้องหวยมนสิทธิ์ หวยมัมลาโคนิกหวยสุนารีหวยไฮอาภาพรเป็นต้นและล่าสุดนักแสดงสาวสวยนุ่นรมิดาภรรยาของหลุยส์สกอต โพสต์ภาพหลังโอนเงินทำบุญใหญ่เพื่อไถ่ชีวิตกระบือเจ็ดตัวพร้อมลูกในท้องจำนวนเงินกว่า สองแสนสองหมื่น บาท พร้อมระบุข้อความว่าแจ้งสะพานบุญทุกท่านยอดครบแล้วนะคะและได้ทำการโอนให้กับเจ้าของแล้วเรียบร้อย ยอดเงินคงเหลือในบัญชีเหลือ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือกันมาตลอด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบุญนี้ส่งผลให้ทุกๆท่านมีสุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ เปิดยอดเงินทำบุญนุ่นรมิดาไถ่ชีวิตกระบือเจ็ดตัว ยอดเงินทำบุญ สองแสนสองหมื่น บาทไถ่ชีวิตกระบือและลูกในท้องเจ็ดตัว ยอดเงินที่เหลือ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ บาท